ยาแล้วบ่สร้าง
มามากินข้าวกินข้าว
โดยกินข้าวแล้วบ่สาวแตว เอ้าคำฮู้ตื่นอีกแล้วบัดนี้เพิ่นพักผ่อนเนาะนี่ ป้าได้ยังกินนี่
หลายอย่างอยู่
โธ่
หลายอย่าง
ห้าถ้วยพู
โอ้หกเจ็ดพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วจบ
โอ้ตำบักม่วงก็มีอีกแจ่วบักกอกคือเป็นตาแซ่บแท้ตัวอยู่นี่
เอาไหม
โดย <laughs> ปาดบ่าวเตียงทองมาเคียงข้างมื้อนี้
โอ้แซ่บแซ่บชมมัน
ปาดโถ
ใส่ยังอันนี้ใส่หมู
ใส่หมู
เจ้าโม่มันนี่
คือสิหยาบเนาะ
โอ้ยกลายว่ายัง
เอา
โอ้
อ้าโถ
ไปจนยำบ่ได้ยำบ้าน
ได้เมนู
เออต้อง
นึง
ปลากระป๋องเบาเตียงทอง
ต้องซอยใหม่เนาะพ่อ
ใส่หมู
หยาบเนาะ
หยาบ
แจ่วเพิ่นเฮ็ดสองแบบเนาะ
ตำบักม่วงกับข้าวโอ้ แสดงว่าเมนูนี้แซ่บพี่น้องเอ้ยผ่านนี่เหลือบ
เบิ่งในแจ่วเพิ่นนะเฮ็ดสองแบบ สาวแต๋วบ่เฮ็ดคือว่าของก่อสร้างเพราะ
อืม อันนี้มันเป็นปลาแดกซับได้นี่ตัวแดงนี่
นั่นแหละบ่แล้วของ นี่แหละ
อืม
อ่า
ตำมะเพ็ดอันบริจีแล้วนวลเอาเนี่ยเขา
คักเนาะเขียวอมชุ่มอยู่
เป็นจังไดอันใส่หมูย่าง
เออพอกินอยู่
โอ้
ถ้าบ่แซ่บมื้อหน้าบ่ต้องซื้อมามื้อหน้านี่
เออแม่น
พอกินอยู่ชี้มาแล้วนะแช่บ่แช่พอกินแล้วนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเมนูใหม่มื้อหน้า
จักสิเอาหยังมาให้อันซื้อมา
ชื่อหมึกแตงมาตำให้ครับ
ฝากก็ได้
เอาบ่พอเอาบ่ อ่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็พากินข้าวกินน้ำเนาะพู้ มื้อนี้ก็ซื้อ อ่าหมกไข่ปลาเนาะกับสว่างเพิ่นซื้อย่างไส้เนาะมาให้ทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิเข้าไป หาทางสร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะบ่เนาะ ทักทายสบายดียามเที่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะปาดมาทางเฮือนสาวแตวตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่สิได้อันนี้เนาะมื้อนี้ มื้ออื่นคือสิเป็นข้างใต้เนาะมื้ออื่นนี่ โอ้ทางสร้างก็กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
สร้างเป็นไข่อิ่มแล้วบ่เนาะ สร้างไปซื้อย่างใส่หมู
ฮอดกำลังกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย เอายาแล้วบ่สร้าง
มามากินข้าวกินข้าว
โดย โอ้ ถือมาแต่เฮือนบ่คือล้างไผล้างมัน โอ้ค่ะ
มาตวัดนี่
โอ้ มีแนวกินหลายแล้วเพิ่นเอามาให้เนาะสบายดีเด้อทางสาวแตวกินข้าวแล้วบ่สาวแตว เอ้าคำฮู้ตื่นอีกแล้วบัดนี้เพิ่นพักผ่อนเนาะนี่ ป้าได้ยังกินนี่
หลายอย่างอยู่
โธ่
หลายอย่าง
ห้าถ้วยพู้
โอ้หกเจ็ดพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วจบ
โอ้ตำบักม่วงก็มีอีกแจ่วบักกอกคือเป็นตาแซ่บแท้ตัวอยู่นี่
เอาไหม
ดีเด้อ
โดย <laughs> ปาดบ่าวเตียงทองมาเคียงข้างมื้อนี้
โอ้แซ่บแซ่บชมมัน
ปาดโถ
ใส่ยังอันนี้ใส่หมู
ใส่หมู
เจ้าหมูมันนี่
คือสิหยาบเนาะ
โอ้ยกลายว่ายำ
เอา
โอ้
อ้าเถอะ
ไปจนยำบ่ได้ยำบาท
ได้เมนู
เออต้อง
นึงก็พอ
ปลากระป๋องเบาเตียงทอง
ต้องซอยใหม่เนาะพ่อ อันน่ะ
เออ
เขาว่าหมกไก่ไข่ปลาเฮาก็จักแซ่บบ่แซ่บเฮาก็ทันได้กินจักเทื่อส้ม
ชม โอ้โหช้ำกินชม
อ้าวมันบูดบ่
จักบูจักบูดอกชม
จักแล้วเฮาซื้อมา
แล้วเขาใส่ชมบ่
จากเฮาบ่เฮาก็เห็นว่าหมกไข่ปลาก็
สำคัญกับชมม่วงม่วงม่วงเนี่ย
โอ
คือ้บ่คือบ่อัน
ใช้ช่อง
ไว้ให้ลูกเรา
อืม
อืมทองพ่อสร้างเองบ่
ฮะ
ปลากระป๋องนี่ โอ้เอาไว้ให้ลูกเรา
แกะเนี่ยแกะก็บ่พอกินหมด
น้อยพอกินเลยก็บ่เจาะแล้วนะ
เออบ่พอกินหมด
อืมแม่นแม่น
บ่
แต่นี่ก็ยังบ่หมด
พอสร้างเพิ่นอันเคยชิมอยู่บ่ปลากระป๋องบ่เตียงทองนี่
กิน
เป็นจังไดรสชาติคือสาบแม่ครัวอยู่บ่
จึงว่าแล้วกินก็บ่ได้จำกัดเบิ่งเลยกินเลยกินหมด
<laughs> ขอแต่ว่ากินแล้วกินโลดเราบ่ได้จำกัด
บ่ได้สังเกตว่าในนั้นในนี้ มีแต่ว่าแซ่บเรื่อยๆแหล้วกินยำอยากเข้า
อ่า
โดย
เห็นว่าเนาะบางคน
บ่ได้สังเกตแล้วว่า
เห็นว่าเพิ่นนะ
แซ่บนั่นแหละบ่ใช่กินได้
ถ้าว่าคือเอก ก็แซ่บอยู่เนาะคล้ายๆกับปลาอัน
ไปกินช่องป้องนะ
สาบแม่ครัวอยู่
ปลากระป๋องก็มันมีหลายแบบโพดเนาะแต่ละว่ามีหลายรุ่นคือกับมีเมียงเฮาไว้เนาะ
ชาม กินอยู่
บางคนแต่ละผู้แต่ละคนเพิ่นผู้หนึ่งบัดมักรสชาติแนวหนึ่งมักต่างกันเด้
ว่าไง พี่น้องแค่นี้แหละให้ก็เห็น
โอ้
แต่นี่แหละไปเลยเขาให้
ปลากระป๋องบ่เตียงทองนี่ได้
เขาว่ากินบ่ปากปังผู้
เอาเบิดเลยเนาะพอเนาะ
อืม
อ่าย่างใส่หมู
ใส่หมู
หยาบเนาะ
หยาบ
แจ่วเพิ่นเฮ็ดสองแบบเนาะ
ตำหมักม่วงกับข้าวโอ้ แสดงว่าเมนูนี้แซ่บพี่น้องเอ้ยผ่านนี่เหลื่อม
มื้อในแจ่วเพิ่นนะเฮ็ดสองแบบสาวแต๋วบ่เฮ็ดคือว่าของก่อสร้างเพราะ
อืม อันนี้มันเป็นปลาแดกซับได้นี่ตัวแดงนี่
นั่นแหละหมดแล้วเขา นี่แหละ
อืม
อ่า
ตำมะเพ็ดอันบริจีแล้วนวลเอาเนี่ยเขา
คักเนาะเขียวอมทุ่มอยู่
เป็นจังไดอันใส่หมูย่าง
เออพอกินอยู่
โอ้
ถ้าบ่แซ่บมื้อหน้าบ่ต้องซื้อมามื้อหน้านี่
เออแม่น
พอกินอยู่ชี้มาแล้วนะแช่พอแช่พอกินแล้วนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเมนูใหม่มื้อหน้า
จักสิเอาหยังมาให้อันซื้อมา
ชื่อหมึกแตงมาตำให้ครับ
ฝากก็ได้
เอาบ่พอเอาบ่มื้อหน้าเด้อ
เอา เอาแล้วนะ ตำ
อืม
โอเค
แซ่บๆบ่
มื้อหน้าเอาหมักแตงมาตำหมักแตงกับหุ่งมักหยังหุ่งบ่
พอแล้ว อืม หมูหุ้งก็กินหมึกแตงก็กินเอาหมึกแตง
อืมพอมักบักกับหมักแตงเอาสว่างซะ
อารมณ์ไปจักความสิซื้อมาฝากเนาะเอาใส่หมูซะมื้อนี้เมื่อก่อนก็เอาจ้ะเอา
จัดไป
กินแต่ชีนเรื่อยๆ
แกงหน่อไม้บ่
จุบหน่อไม้กับอีหยัง
เออแกงใหม่เนาะใส่เครียด
มันเป็นหน่อไม้เกาะเลยพอมันบ่แม่นหน่อไม้
เออแล้วไม่ก็ ช้ำน้ำไม่ชมเพื่อนเนาะ
ไปบ่พักผ่อนก่อนบ่สิไปเฮ็ดแต่บ่
อืมเซาเมื่อยก่อน
เมื่อก่อน
ข้าวยังบ่ลงตกท้องให้มัน
ให้มันละลายก่อน
ย่อยก่อนจักหน่อย
เท่านั้นเฮ็ดรถเจ้าหัน
เฒ่าเพิ่นแฮ่งดุแฮ่งมันเนาะบ่ว่าบ้านเพิ่นบ้านโตเนาะ
อยู่อีกสองปีนี่เท่าแล้วเจ้าเฮ็ดยังบ่ได้เฮ็ดรถอีกยังดีรถเฮ็ดไว้
โอ้เพิ่นเว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย
เท่าแล้วก็อยู่ ยังมีแฮงเฮ็ดเฮ็ดไปก่อน
เฒ่าอยู่ทางบ้านคือกันพ่อเอ้ยแฮ่งเฒ่าแฮ่งดุลูกให้บ่เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดได้คันเฒ่ามาเลย
ก็ลูกคนเอามือหนึ่งอัน <laughs> ไปยกปูนอันปบเลย <laughs> ชี้คนขึ้นเดียวบ่ไหวดิ
โอ้โธ่
แล้วไปใช้ดิเมื่อบ้านเมียบ่
อยู่นาน
ลูกชายก็ยังสู่พ่อบ่ได้ได้เนาะ
โอ้ชูเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นเคย
แสดงว่าอยู่เรือนอยู่ชานพ่อนี่บ่มีเวลาพักผ่อนได้เบิ่งเนาะดุขนาด
ไปทั่ว ไปทั่วหมด ชิโน่ก็อยู่ จะได้ก็อยู่หมด
กอกๆแกกๆ
นาแก่บึงทะเลอยู่หมด
อืม
อยู่หมดเนาะ โอ้มึงมองดอกเลย
อยู่เวียงจันทน์ก็ไป ป๊บหมู่ป๊บปะแล้ว
อืม
อยู่นำกันเลยป๊บมาเจ็บแอว
อืมเจ็บแอวบักกะปบ
เจ็บแอวแล้วบ่ไปเลย
โอ้
โอ้ พ่อก็ว่าเด็กน้อยเลยเจ็บแอวบ่คือว่า
อืม
ก็คือผู้เฒ่าได้เจ็บแอวก็กินยาพอคลายได้ก็ไปเฮ็ดเนาะ
เอาทางพ่อบ่ลองซื้อยาปัวเส้นให้เพิ่นลองเบิ่งบางเทื่อน้อยก็แบบว่า
ก็เด็กน้อยสินอนด้วยว่า
โรคหั้นเดะ
ขี้ขลาด
เออ
บัดผู้เฒ่ายังนอนว่าฝนสิตกเนาะ
เนาะ
ก็
<laughs>
อ้าวเว้ยเว้ยฝนสิตกบ่ติ
ว่าเด็กน้อยเจ็บแอวอันนี้คือกันเลยว่าเด็กน้อยอ๋อเด็กน้อยก็เจ็บคือกันเลยกระดูก
บ่ได้คอยบ่บ่เคยนอนเว้นนี่ อยู่เว้นนี่บ่นอนในคันบ่แม่นหิวแต่นอนเลย
อื ม
นั่นเอง
เช็คก็แล้วแต่ เอามีเวียกงานเฮ็ดดีแจ้งเลยยังบ่ได้นอนยังมาเฮ็ดเวียกเฉย
ปึงปังปกติ
เออ
แสดงว่าตอนพ่อยังหนุ่มนี่แฮ่งสิดุบ่ได้พักได้เซาเนาะ
อันนี้
ผู้ชายที่เป็นแถว
เห็นเฮ็ดโรงเรียนนั่น
<laughs> ผู้สาวสมัยก่อนนี่มักมักแต่คนดุคนมันเนาะพ่อ
โอ้บ่แล้ว
มักแหล้วเนาะดุคนไผได้เป็นผัวก็กุ้มหุ่มเพิ่น
ไปอยู่นากะยอง จุดเอาเมีย นี่แหละเมียอยู่บ้านอยู่เลยเมียลูกพุ่น
อืมผู้สาวมามักบ่
ไปพุ่นเอาอีก
พ่อผู้ชายให้เอา
โอ้
เอาเฮ็ดหน้าเนาะ
เอา
อยู่เอาละ
ได้ลูกบ่อยออกอยู่นั่น
ถามจะมีเมียหรือว่าลูกเอ้ยบ่
โอ้ตัวอยู่เรื่อยเลยเนาะ
ตัวเลย
คงเคย
โอ้
บ้าว่าเบิ่งเจ้าลิคือว่ามีเมียนี่แม่นแล้ว พวกคอยบัดบ้านทุกข์ยากกินข้าวก็บ่อิ่มก็ว่า
เออ
กินมันต้น
เออ
อยู่ใช้บ้านติดเวียดนาม
อืม
ติดชายแดนก็ว่าชายแดนลาวเวียด
เออ ตัวอีกเนาะ
ตัวบัดนี้บัดบุญว่าฮู้จักของเวียด เพิ่นทำจะอยู่ติดเวียดมันยังไก่ ว่าเวียดเว้าก่อนกา
ก่อนกานี่มันไกลติ
มาเด้ก่อนจ้อ
เออ
เอาหมูดิก่อนเหวกินข้าวดิเอาแล้ว
หมูโกนเหี่ยว
เอาเกิมบ่
อันเกิมก็ว่า
โอ้
กินน้ำดิองเนื้อเว้าได้หมดเนาะ
องเหนือก
สาวงามดิทำหมดเลย
ใหญ่ป่ะ
เออ
ลำ
ไปเว้าไปว่าโอ้แม่นเลยเนาะกันเป็นคอมเวียนเขาบ่เชื่อจัง
อืม
นี่เขาว่าโอ้แม่นเลย
บ่หน้าตาพ่อก็คล้ายๆคือคนเวียดนามอยู่ได้เลย
เพิ่นว่าเคยเฮ็ดนาบ่บ่เฮ็ดไร่
อืม
บ้านข้อยบ่เคยเฮ็ดนา จะได้เจ้าอยู่รู้จักทางมาพี่
อืม
ไปนำหมู่ครูผู้เป็นทหารนั่นแหละก็ว่า ว่าบ่จักเมืองสวรรค์เมืองชิโนบ่ฮู้ว่า แต่เพิ่นให้เอาลูกสาวเพิ่น
โอ้
เอา เอาก็ว่าข้อยบ่มีเงินแต่งเลยบ่แต่งก็ยากว่าขอแต่งเอง
ดุจนว่าเพิ่นยังยกลูกสาวให้เนาะ อืม โอ้
โอ้ตาย
แต่แต่งเอง
<laughs> บ่ธรรมดาเนาะ
แต่งฮีตของเนาะมงตัวนึงเงินน่ะแสนแล้ว
อยู่หันเลยเนาะ
ตรง พ่อผู้เช่าเลยอยู่จนดำนาแล้ว
อืมหมูตัวหนึ่งเงินห้าแสนอยู่จนดำนาแล้วโอ้
เออ
อาเช่นกันเงินเขา
ลูกสาวเพิ่นก็ได้อีก
เอาเงินเขาเองหมดเพิ่นแต่งฮีตค้องเพิ่นสิญาติติดไอ้น้องสิ
โอ เออ
เออ
เงินเพิ่นแต่งเพิ่นเองเนาะ
นั่น เพิ่นแต่งเอง
เขาก็อยู่แล้วเนาะ
แล้วอยู่นำเพิ่นจักปีพอ
แล้วแล้วเข้าเลยเห็นได้ปะนี่
แต่ไทยหุดนา ดำนาแล้ว
โอ้
ป๊าดโธ่
โอ้ควันเขาอีกบ่เนี่ย
นาก็สิบท่อนะควายตัวเดียวไทย
โต
เออโอ้สมัยใช้ควาย
แต่จะว่าได้ มันยังบ่มีรถไถปลดปล่อยใหม่
เออ
ควายตัวเดียวไทยนาหน้าสิบท่อบ้าต้องเฮ็ดอันนี้จะแล้วไว้
ชิบท่อตะกี้เนาะ
ถือว่าหลายเนาะพ่อเนาะ
เออ
ชิบท่อ
อืม
ลายเลย
เอ้าสิบมือแล้วดำนา
อืม
หลายคนบ่
บ่เลี้ยว ผู้หญิงสองคน
เพิ่นดับในได้สิบปีแล้วว่าหลายกันสิพอ
เออ มือละท่อ
โอ
ไทยเลยเลยควาย้ตัวเดียว
โดนแต่ควายเนาะเบิดมื้อเบิดเว็น
บ่ได้กินหญ้าเลย
ป๊าดโธ่
บ่ตาย
ไทยขาดไทยขาดอุ้ยเพราะว่าจะตายตายแล้วมันคอยคอยก็ขึ้นตัวเดียว
เอ้า
โอ้บ่แม่น
ของเพิ่นสั่งให้ไทยเลยเลยเขาก็ไทยเลย
บ่แม่นคือทนกันนะ
มือสิบท่อพอดีสิบมือแล้วน่าสิบท่อนั้นบ้าโตก็บ้าต้องกิน
อืม
มือละท่อเท่า
ข้าวกับให้นาจำบ่ได้ขึ้นเตียงได้
กินข้าวไหนนะ
ให้นา
อืม สรุปแล้วพ่อนี่มีเมียสองคนบ่
นะ
เจ้าน่ะ โอ
ไปใช้เอาหันนะมีเมียอยู่บ้านก็
้
เอาเอาก็
ไปมีคนเอาก็เอานะเพิ่นทำบอก
พ่อผู้ชายให้เอาเอาเลยเนาะ
ไปใช้คันว่าไผอยากได้นี่เอาเขาโลดบ่พ่อ
วัดสิปะผิดกันบ่เฮ็ดผิดกันบ่
บ่บ่ได้ผิดเขาก็บอกเพิ่นดีบอกพ่อเฒ่า
<laughs>
เออ
ว่าพ่อเอ้ย
เออ
เมื่อบอกพ่อแม่ก่อนอยู่บ้านยันเพิ่นบ่รู้จัก เออเมื่อบอกแล้วคันว่าพ่อเฒ่าอยากเมื่อก็เมื่อย่างเลย
อืม
บ่ได้ขี่รถเลย ขึ้นภูลงภูนนทางคืนนึงเพื่อจอดบ้านโอ้ยบ่ไปแล้วว่ะ
อืม
เออกันว่าอยู่เมื่อนำแล้วถือข้าวสาร
โอ้
อืมลูกเคยบอกพ่อเฒ่า
ตายตายแต่งแฟนเนาะ
เอายัด
วางแผนยังบ่ถามมาคือที
พอเฒ่ากินบ่ได้
อาจารย์พอเท่าเมื่อนำเด้
<laughs> ไอ้ถือข้าวสารเมื่อหน้ามาถามอีกที
บ่ได้แล้ว
กินมันกินอย่างเนาะ
เออ กินมันต้นก็ว่าแล้วก็ชานถ้วยนึงก็ว่า
เออ
แล้วแบบได้เอาเกลือหมูว่าก็ล่นล่นเปื่อยแบบนั้นแล้วพูละถ้วยก็ยาอยากอิ่มอีกบ่ยักก็ว่า
ป๊าดโธ่
เขาเอา
เพิ่นบอก
บ้านคอยแบบนั้น
อยู่เนาะ
เพิ่นบอกพ่อเฒ่าเพิ่นแนวนั้น
เออ แล้วบ่เมื่อเลยพอเท่าเนาะ
โอ้
เมื่อ
โอ้ย
เมื่อใดเ
ย้านนะ
เมีย
ฒ่า
เนาะแบบเกลือหมูว่าซั่น
เมื่อ เมียก็บ่เมื่อนำเนาะ
ขี่รถ บ่มือ เฮาก็เว้าดีบ่ได้อยากให้เกียรติ
พ่อก็ชวนอันเมียมานำอยู่บ่แต่ว่าเพิ่นบ่มาบ่
แต่พี่น้องเนาะเพิ่นก็โบก
บ่ชวนแล้วเจ้า
อ่าโบกเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยรอปั่นรอคัดบัดนี้
อืม ตาเวียดคือสิงามแท้พอ
นี่ลูกสาวใหญ่เลยนี่ผู้หญิงคนนี้
โอ้พอมีลูกแล้วเพิ่นกับเพิ่นอีก
คนในบ้านเอาเมียอยู่คนไปแม่เอ้ยพยายามลูกสาวบอกบ้าอย่าบอกอย่าบอกเขาเลยว่า มีแล้ว
มีเนี่ย
ลูกไปสามคน
โอ้ แสดงว่ามีลูกสาวเวียดอีกผู้หนึ่ง
เอ้ยพูดเอาแถวชีวิตจัด
แถว
อืม
เมืองภูมินะครับ
บ่ได้ติดต่อกันเลยบ่พ่อ
บ่แล้วรักจะตายเลยไปให้นั่นเลย
อืม <laughs>
ไป
เมียเจ้า
ยัง
ยังอยู่
อืม
บ่พอแล้วว่าว่าจักก็ตายแล้วคันเมีย
เอาผัวแล้วเนาะ
จังว่า
จักแล้วว่ะ
จักผัวนี่เอามา
อืม
ผมไปทำ
บ่ฮักคักอันนี้เนาะพ่อก็เนาะขนาดมีลูกยังบ่ถามไทยค่ะ
อ้าวบ่ถามไหนมันบ่มีผู้เฮ็ดนาเนาะเพิ่นว่าอยากให้เอา
อ
คนืบ่มี
ม
แต่ที่เฮาก็คนรู้จักเวียกนี่เนาะเขาเฮ็ดนาเฮาว่าบ่ได้เฮ็ดนาซั่นว่า
มุ้ย
อืมแล้วพ่อกลับมาลาวบ่คิดฮอดบ่สะดุผู้นั้นน่ะ
เพิ่นว่าบ่ เออบ่ได้บอกว่าเฮ็ดนั่นเด้อเฮ็ดนี่นี่บ่ถึงมื้อเช้าจับชิบจก <laughs> ให้คือดูนี่แต่ดี
โอ้คนคนเห็นหน้าเนาะ
อยู่เพื่อนเพิ่นเจ้าเฮ็ดดู
ดีได้เฮ็ดดุได้เนาะ
อืม วันทันให้ทันหน้า
ถ้าผู้ขี้คร้านเฮ็ดดุก็บ่ได้เด้
บ่ได้อยู่
ตื่นเช้ามานี่บ่มีเมื่อยนะเนาะจับจกดงแดงดงแดงไงเนาะ
เพิ่นก็ให้นอนคือกันได้ให้นอนเวียนนะ พ่อเฒ่า ก็บ่บ่เคยนอน
พอเท่าให้นอนเว้นอีก
เอ้ยนอนพักผ่อนยังบ่
<laughs> พลึกลีพอเท่าเจ้าดู
ตอนนั้นอายุพอจักปีบ่
เออก็
ประมาณสามสิบแล้วเนาะ
ได้ยอกสามสิบ
อ
เออื
ม
เราอยากได้ลูกเคยเนาะบ่ติเราแหละอยากให้ผู้
เออ
มีผู้มาช่วยเฮ็ดนา
บ่ มันลูกชายเราก็มีแต่ว่าลูกชายเราเมื่อบ้านว่าโอ้ยคันเราเรื่องเฮ็ดนาแล้วขออยากเป็นใครรถเอา
อืมลูกชายเราแบบแพ้เนาะแพ้เฮ็ดนาเป็นนาเฮ็ดนาแล้วเป็นไข้
บ่ไปทำงานใครแน่ก็ เออ ไว้คอยอยู่นั่น ลูกชายแล้วก็มีสองคนอยู่สวรรค์พุ่น
โอ้ลูกชายพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่าเข้านะ
เออ
พยาธิเพิ่นบ่รับกับเฮ็ดนาเนาะลูกชายเพิ่น
เวลาคนนั้นมาโอ้ยจะอยู่นี่เด้อว่ะ เลี้ยงพ่อเด้อ เออผู้คอยกันว่าเฮ็ดนาแล้วจะเป็นใครรถ
อื
ผมมักเฮ็ดนาเออ
ม
มาหอยเรือบ่
บ่
โอ้คันได้มาขายให้เด้อฉันเนาะ แล้วก็เคยเอามาขายว่าสิเป็นเนาะ
เจ้าบอกเราหาความหวานมาขายเราหาได้เด้อ
เอามี <laughs> มีต้นมันอยู่บ่เห็นเราไปขึ้นเอาของคนอื่น
มี
มันสิไปเปิดใช้บัด
อืมเฮ็ดหยังบัดนี้โอ้บ่อนนี้เนาะบ่อนห้อยไม้เพิ่น มาไว้พี่น้องให้มันอื่นกินคักเนาะ มันจัง งามเพิ่นว่าเวลาไปโบกไปสาบ มันก็คือครับมันก็คล้ายๆกับผิวอิ่มน้ำนะสว่างเฮามาปูนคักนี่
อืม
ทางบ้านเฮากระสอบนี่ญาติกันไว้ใส่ถ่านให้พ่อเอ้ย เขานิยมใส่สอบซีเมนต์ ถ่านนี่ บัดทางพ่อทางบ้านดงบางอย่างบัดอ่าใส่สอบธรรมดาเนาะ ทางบ้านเฮานี่ไปหาซื้ออยู่โรงงานซีเมนต์พุ่นได้กระสอบนี่
เออ
ญาติกัน
ชอบเลยก็เขาขาย
สอบพันหกบ่
เออชอบยังเขาก็เอาเนาะ
สอบพันปลาย
เฮ็ดทางได้ญาติกันเนาะ เฮ็ดทางบ้านเฮาเลยก็ บางคนเขาบ่อยากได้เขาก็พากลางรถตัดกลางแล้วก็ให้กันเลยบัด เขาอยากได้
<laughs> ผู้อยากได้ก็ผู้อยากได้เนาะ
นี่เอาไปเก็บไว้ผู้นี้เก็บไปเชื่อมต่อ
อืม มื้อนี้สิได้เพื่องนี่เนาะพ่อเนาะบ่ได้เต็มเบิดมื้อนี้ อ่ะมื้ออื่นแม่นหน้านั่นโอ้ ข้างใต้นะมื้ออื่นนี่เนาะ
นี่กินข้าวบ่พอฮอดมันกินบ่พอฮอดสิบนาที เรียกต่อเลย
ทั้งแม่เฒ่าอีกจักปีพ่อ เมียพ่อนี่
อ่ะ
เมียเจ้าจักปี
เฮียปัจจุบันนะ
มา
ยังอยู่เลยเนาะพ่อเนาะ โอ้ซ้ำกันบ่อายุ
ยัง เออจะ เมียเท่ากว่าบ่จัก
อืม
เพิ่นขึ้นบ้านใหม่สาวแตวพาพาเพิ่นมาขึ้นนี่เด้อ
มาเลย ว่าแล้ว เออ ว่าก็ อายุหกสิบหกเลย
โอ้ มีเมียแก่ดีเนาะพ่อเนาะ คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าหั่นแหละ
เออ
คือมีเมียแก่คือมีเมียชาวคนเพิ่นน่ะแม่นของเพิ่นเด้เนาะเงินคำใช้บ่อึดบ่อยาก
แก่หลายทั้งพ่ออายุน้อยก็เพิ่นก็หาเลี้ยงเพิ่น
อืม
อยู่เพื่อน
<laughs>
หาไปที่แด้เนาะชีวิตของเรา บอกอยู่อันนี้อันเนี้ย ชีวิตยังบ่คิดยัง
บาดเฮ็ดนาพ่อก็ไถเองบ่หรือว่ามีลูกเขยลูกไผเฮ็ด
ว่าแล้วลูกชายแหละไทย้
โอ ใครอยู่ซะเนาะเฮ็ดได้เฮ็ดหาเงินเฮ็ดได้อยู่นะเฮ็ดไถนาแล้วป้าให้ลูกเพิ่นเฮ็ด
โอ้ยเป็นไทยนานะ
อืม
แล้วไทยรถไทย
หาเงินเป็นนะว่าเพิ่นจังไถนาเป็น
ยอมเลย อยู่ในเฮียนไทย
คันคนหาเงินเก่งนี่สิค่อยไถนาบ่เป็น
ลูกชายมันลายเลยครับ
เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้งานน้ำเขา
โอ้สิไปยากเถาะนั่งอยู่เตียงสูบยาปีปื้ออยู่หั่น
ลูกชายมันลายเลยอยากให้เขาไทย
อืมลูกชายหลายเนาะก็สบาย
กับมีคือเขาเออ
คือยามนานี่ก็รับงานบ่หรือว่าแต่หน้าแล้ง เฮ็ดตลอดบ่เวียกนี่เห็นเวียกก่อเรือนก่อซานนี่
ดำนาก็ยังไม่ได้อยู่ดำน้ำเขานะ
เออรับงานตลอดเนาะบัด
ยังไปพูด วาง
บัดสร้างทั้งบ้านลูกบัดเฮ็ดแต่ยามนี้เด้ยามนานี่เฮ็ดนาเบิด เย็นออนซอน
ปีแล้วก็อยู่เพชรอยู่น้องพือบุญ
อืมโอ้ไปไกลเด้พ่อเอ้ยแถวสวรรค์พู้น
เอออยู่วัดว่า
ต้องได้นอนพุ่นแน่เนาะเช่าห้องนอนบ่
บ่เลี้ย
บ้านกลางรถแล้ว
บ่ได้เช้าเลย
น้องคือ
นอนเฮือนเจ้าของเฮือนเลยแหละ
โอ้คักแล้วเนาะ
อยู่
อันนี้เพิ่นเอิ้นจับเลี้ยง
โอ้คือไปรับงานไกลแท้พ่อน่ะ
แม่นบ่จ๊ะ
อยู่กรุงเทพอยู่น้องพือ
เพิ่นมาติดต่ออยู่พี่ได้เนาะอืม
เออเป็นน้องเป็น
คันว่ายามนาน่ะงานแถวบ้านนี่บ่มีบ่พ่อ
หืม
คันว่าเวลายามนางานทางบ้านนี่บ่มีบ่งานไกล
เออบ่มีก็มีบ่บ่มีบ่มียามเฮ็ดนานี่บ่อยากมีเลยเวลา
โอ้
เฮ็ดนาเลย บ่เคยอยู่ในเมืองในเมืองบ่เฮ็ดงาน
ติแต่บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
อืม
ในเมือง
บ้านนอกนี่ยามเฮ็ดนาก็ยากเขาบ่จ้าง
แต่จริงก็ขอแต่เราเฮ็ดได้น่าสิจ้างเนาะ <laughs>
หาจ้างน้ำแรง
ถือไก่น้อยบ่เนาะพาเขาเราตั้งไว้ตรงยอง อาศัยเราก่อนแต่เป็นวันตก
แต่มาว่าคนเฒ่าแฮ่งหันแฮงแข็งแรงกว่าผู้หนุ่มเนาะ จังพ่อเพิ่นจักว่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งหนังเหนียวแม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะพ่อ
ให้เสียงตู้
คือว่าแก่ตู้ออกไปมันมีสมอง
ตายแล้ว
หากระป๋องก็เตรียมก็ก็บ่ได้เกะกันเพราะว่ากับข้าวหลาย
โอ้ย ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะเที่ยง หนึ่งสองสามสี่ยังประมาณสี่ห้าชั่วโมงก็ได้เมื่อ อ่า จักทางนั้นก็จักมันยังเตี้ยเตี้ยอยู่ เฮือนลูกเฮือนเต้า
มือวัดมือวัดอยู่เนาะประเทศเจ็ดว่า
อ่าพี่น้องเอ้ยทางเฮือนสาวสาวสาวแต๋วเนาะถือว่าทางสร้างเพิ่นก็เร่งมือไวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำตกท้องและแม่น จับอุปกรณ์เฮ็ดปึ๊บปั๊บบ่ได้อยู่ได้เซานี่
สบาย ติมีลม
แต่ว่ามื้อนี้บัดอ้าวเลยพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
ร้อนแบบนี้ไปก้านเขียดน้อยคือสิคักเนาะ
สงัดพี่น้องเอ้ย ถ้า YouTube มันก็มีเต็มเนาะมาแต่บ่าวคำกับ
จักเพิ่นไปทางใดเนาะมิดซ้อยม้อย
หลายเนาะสี่คนของบ้านสาวเตียวมื้อนี้ว่าตน ทำบ่สิมา อากาศก็สงัด สงัด ช่างก็สิสบายอยู่แน่แต่ว่าสงัดกว่านี้เนาะ
คักปานหยังเนาะ คือพ่อเฮ็ดคักอยู่เนาะมันงานผสมปูนต้องใส่เกือบโบกเนาะพ่อ คือเขาว่าคันตีนแตกลงลงปูนกัดเขาว่าดีเด้พ่อเอ้ย
เออโต
แม่นบ่ เฮาได้ยินเขาเว้าซื่อๆแต่ยังบ่เคยลองดอก
แต่ลง ปูนนี่
เขาว่าตีนแตกคันว่าไผตีนแตกลงบ่อปูนโลดค่ะเซาว่าซั่น
แล้วแล้ว เออ ไอ้นี่ก็ตัวไอ้เจ้าโชว์แหละ
ตัวบ่ เฮาได้ยินแต่ผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนเว้าเด้ว่าไผตีนแตกอะ
จะยา คิดว่าแพ้ปูนชื่อนี่เจ้ายังกินข้าวอะไรเลย
อืม คันไผลงโบกปูนน่ะตีนเกลี้ยงก้อยซ้อยเพิ่นว่า
เรา
<laughs>
ประวัติเบิ่งอันให้ฟังเนาะแต่
ขับและลง
เอายังก็ปู้
ปูนที่แตก
พอแล้ว
แฮ่งสิล้างยากเอ้ติพ่อ มันเข้าไปเหิบเนาะคือเขียดเด้เนาะ
คันเลย
โอ้คันมันสิเซาก็เซาอย่ามันกัดเนาะ
นี่สว่าง
เจ้าบุชับยา
กันเด้อเนาะ
เข้มเลยแชนบุเช้า
โอ้เคยแพ้ปูนบ่พ่อน่ะ
เออ
อืมอันตรายอะดีเนาะปูนนี่ก็
แพ้ปูนนี่
อ่าเป็นสิ่งเป็นที่
เข็มละแสนยังบ่เซา
เออเนาะว่า
โอ้แสนหนึ่งก็ประมาณ
ดีๆเนาะ
ร้อยปลายเนาะร้อยหนึ่งก็หกสิบ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
อืม ประมาณร้อยสี่สิบ โบกคือโบกควายนอนเนาะเอ่อโบกเฮ็ดบ่อนผสมปูนเราคนไปคนมา ไปแล้วเพื่อนสาวแตวก็สิได้รับงานอยู่วัดต่อคายอยู่เนาะเพอบ้านตัวเอง
โอ้โห
จะว่ากุ้มจักปีนี้เนาะจั่งใดบ่ได้เฮ็ดนาอีกนี่ อ้ายเฮ็ดอยู่วัดนี่
สี่พุ่นแหละ
พอดีตกมาเฮ็ดนาต่อเลย ทางพ่อก็สิได้พู้นแหละไปทางบ้านหนองผือต่องานอีก บัดมันร้อนมันคือเงียบเนาะสงัดสม้อยอยู่แบบมันหนาวอะจักยังวุ่นวันวุ่นวันอยู่ หรือว่าเป็นนำคนบ่มาบ่เพิ่นเงียบเนาะ สร้างเพิ่นก็ตั้งแต่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานสาวแตวหาก็เห็นเพิ่นถอด เสื้อแขนยาวออกเพิ่นร้อน ปกติก็ใส่เฮ็ดเวียกก็หนาว ใส่เสื้อแขนยาวจนบ่อยากสิถอด บัดนี้ป๊าดมันร้อนเนาะ ไวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะสมมุติว่าข้อยบ่มามื้อนี้มามื้ออื่นเกือบบ่เห็นเรือนสาวแตวสาบแล้วบ่ทัน เนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิประมาณนี้เด้อเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งตอนเพิ่นปั้นแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิงามส่ำใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
หัวแถว